Harley Davidson Road King Special 114 นะครับ ปี 2024 มากับสีขาวตัวใหม่ White Onyx Pearl นะครับ รถคันนี้ของแน่น ๆ เต็ม ๆ เพื่อนๆ กุญแจ fob จากศูนย์ 2 ดอกด้วย และ warranty คันนี้หมดเดือน 12 2026 จุใจกันไปเลย เป็นรถเจ้าของเดียวนะครับ มาฟังเสียงกันหน่อย 1,400 mileage เท่านั้นนะครับ ชุดยกแฮนด์เคาส์ปลอกแฮนด์ซ้ายขวา Hard Lug นะครับ การเบรกกั้นคลัตช์ flow นะครับนี่ชิวหน้ามีให้ดำดำดูดุ Harley Davidson สปอตไลท์มีให้ 2 คู่นะครับ คู่บนคู่ล่าง crash bar มีให้ จานเบรกแต่งมีให้นะครับกรองอากาศ Screaming Eagle นะครับกันล้มกระเป๋าหลังฮาร์เลย์มีให้ด้วย แบงอีกอย่างนะครับเบาะเซเดเมนนั่งโคตรสบายพนักพิงหลังมีให้ตะแกรงหลังมีให้ โช้ค Öhlins sub tank มีให้นะครับ สวยๆ สีขาวตัวใหม่หล่อๆ เนียนๆ clean clean แต่งแบบฉบับผู้ดีของแพงทั้งคันแบบนี้เปิดเท่าไหร่ดีนะ มา คันนี้นะครับ 189,000 บาท จัดไปได้เลย ถูกใจกิ้งเดียวโทรหาแชมป์ได้เลย สวัสดีครับ